นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่โอ้โหสวยงามโอ้โหทองมาสามแถวเย็ดโดได้เลยถ้าทองถ้าทองไหมล่ะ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  โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นทุนน้อยนะผมน้อยในที่นี้ก็คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเองผมฝากมาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะผมก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่นทุนหนึ่งร้อยบาทว่าเป็นอย่างไรกันบ้างผมแนะนำว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยควรเล่นอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนั่นก็คือสี่บาทนั่นเองหรือว่าเพื่อนๆเอ่อไม่มั่นใจยังไงผมสามารถให้ลดได้อยู่ที่สองบาทนะผมแต่ว่าสองบาทเนี่ยผมว่ามันก็มันน้อยไปอ่ะมันไม่ก็ไม่ใช่เท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำเป็นสี่บาทแล้วกันนะครับผมกำลังดีก็ถือก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะได้เนี่ยมันก็น้อยพอสมควรนะแต่ว่าแนะนำว่าให้เล่นตามเวลาที่ผมบอกนั่นก็คือบ่ายสามโมงเนาะโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับผมขอเริ่มที่สี่บาทนะครับผมก็จะเป็นสำหรับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เดี๋ยวจะเล่นไปจนถึงสองร้อยนะผมแล้วผมจะปรับขึ้นเดี๋ยวปรับยังไงเดี๋ยวผมอธิบายไปทีละนิดๆแล้วกันเดี๋ยวก็คือปรับต่อไปก็คือสองร้อยบาทเนาะเอาไว้ว่าเพื่อนๆที่มาดูใหม่จะได้เข้าใจไปทีละนิดนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าสูตรนี้มีโอกาสเสี่ยงสูงสุดนะครับผมแต่ว่าถามว่าต้องทำยังไงถึงจะเล่นได้แบบชัวร์ๆนะผมแนะนำเป็นว่าเล่นบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นหรือว่าเล่นประมาณตีสองถึงตีสี่เนาะสำหรับวัวทองและเป็นช่วงแนะนำเป็นช่วง ประมาณปลายปลายเดือนนะครับผมประมาณยี่สิบห้าถึงวันที่ห้านะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ช่วงเวลานี้จะโอเคที่สุดนะผมแต่ว่าเวลาอื่นเล่นได้นะครับผมช่วงอื่นเล่นได้แต่ว่าผมก็แนะนำเป็นดูสูตรสแกนนะครับผมอย่างวันนี้ผมก็ดูมานะครับผมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมโอเคทองหนึ่งเส้น ก็สูตรสแกนเนี่ยก็สามารถไปเอาได้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะอยู่ในคอมเมนต์ทุกอย่างเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมก็ลองศึกษานิดนึงนะผมลองไปดูคลิปเก่าของผมก็ได้นะผมว่าเราควรดูอะไรบ้างมันก็จะมีสอนไว้เกือบทุกสูตรนะแต่ถ้าเป็นสูตรที่ผมแนะนำเลยนะครับผมผมจะแนะนำเป็นสูตรนับวายเนาะแล้วก็จะมีเงินทุนประมาณอยู่ที่ห้าร้อยบาทแต่อันนี้ทุนหนึ่งร้อยบาทผมว่ามันก็น้อยพอสมควรแหละมันก็เป็นไปได้ยากนะแต่ว่าเป็นไปได้นะถ้าเราดูเวลามาดีอย่างตอนนี้ผมเล่นเวลาบ่ายสามโมงสิบสองนาทีเนาะก็อาจจะสายไปหน่อยแต่ว่าผมว่าได้อยู่นะครับผมเล่นได้ถึงห้าโมงเย็นอยู่แหละโอเคตอนนี้ยังอยู่ที่เท่าทุนเนาะก็ไปเรื่อยๆยังไม่ได้ไปไหนเลยนะผมก็ฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่โอ้โหสวยงามโอ้โหทองมาสามแถวเย็ดโด เอาที่ได้อยู่ได้อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับบ่ายสามสิบสามนาทีนะครับผมตอนนี้ก็แนะนำว่าว่าช่วงเวลาเนี่ยสำคัญนะครับผมโดยเฉพาะเวลาในการเล่นนะครับผมบ่ายสามเนี่ยแล้วก็เป็นช่วงประมาณปลายเดือนถึงประมาณวันที่ห้านะครับผมอันนี้ก็สำคัญหลายๆคนอาจจะมองข้ามแต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมก็ ดูกันแล้วกันโอเคผมปรับขึ้นเลยนะผมจะเปิดขึ้นเป็นสิบสองบาทนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจหรือยังไงผมแนะนำว่าอยู่ที่แบบแปดบาทก็ได้โอ้โหสวยโดดอีกแล้วแปดหรือสิบบาทได้นะแต่ว่าผมก็อันนี้ผมขีดสุดนะเล่นสูงสุดได้ประมาณเท่านี้ครับผมเยโดแม่งโดดเดี๋ยวเดี๋ยวขอลุ้นก่อนขอลุ้นก่อน ขอลุ้นก่อนขอลุ้นก่อนขออือ เข้าน้อยเหลือเกิน น้อยไปบางทีโอเคสวยทองหนึ่งเส้นมาอีกร้อยยี่สิบ โอเคเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นอีกทีตอนห้าร้อยบาทเนาะผมจะปรับขึ้นเป็นยี่สิบบาทนะผมเนื่องจากมันเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยนั่นเองนะผมจริงๆผมว่าเล่นได้ประมาณสักห้าร้อยผมว่าก็ถอนได้แล้วนะสำหรับ คนที่ ไม่ค่อยมีทุนเนี่ยเล่นได้สักห้าร้อยก็ ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะไม่ต้องไปอะไรมากมายเนาะก็ได้ก็ถอนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ถอนเอาทองหนึ่งเส้นก็มาดิร้อยยี่สิบ ขอสักทีขอ big win อีกสักรอบก็ถ้าเป็นสูตรนี้เนี่ยจะแตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมแล้วมันจะเป็นโอ้โหสวยโดดมารอบนี้ขอเถอะรอบที่แล้วแบบผิดหวังรอบนี้ขอแบบเต็มเต็มบล็อกอะไรก็ได้เลยนะตอนนี้แบบไม่ว่าจะเป็นประทัดอะไรก็เอานะขอแค่เต็มบล็อกก็พอประทัดมาเหอะมาประทัดมาก็มาเหอะมาดิสวยไปประทัดมันก็เล็กแต่ก็เออก็เอาอะ <laughs> ก็เอาน่าจะถึงทำไม่ถึงห้าร้อยได้นะถ้ามีอะไรที่มันเต็มล็อกสักอย่างโอเคขอแค่เต็มล็อกก็พอ ขอแค่เต็มล็อกก็จะได้เลยได้เลยถ้าทองถ้าทองไหมล่ะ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 ทองสองเส้นเย็ดโด ก็มาดิขา big win ไปดิโอเคเท่าไหร่ครับเนี่ยโอเคสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยไหมห้าร้อยหรือเปล่าห้าร้อยหรือเปล่าห้าร้อยหรือเปล่าโอ้โหห้าร้อยเลยห้าร้อยอีก อุ้ยเท่าไหร่ครับเท่าไหร่เนี่ยอือหือหกร้อยเย็ดโด โอเคครับผมมาสวยมาก หกร้อยโอเคปรับนี่ยังไม่ถึงพันโอเคปรับเป็นยี่สิบเนาะ ยี่สิบแต่ถ้าถึงพันเนี่ยผมจะปรับเป็นสี่สิบนะ ไปทีละ step step นะครับผมไปทีละขั้นมันเป็น step step นะถ้าเราเล่นมั่วเนี่ยไม่ได้นะถ้าหรือว่าถ้าเรา คงอยู่กับที่เนี่ยมันจะโอกาสได้มันน้อยลงนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมก็คือเราต้องปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่งั้นมันจะหยุดนิ่งนะครับผมโอ้โหทองสามเส้นเฮียทองสามเส้น มาอีกแล้วนะผมมาตอนสี่บาทกลับมาตอนมาตอนนี้โคตรสวยเลยนะยี่สิบ ได้อยู่นะ เท่าไหร่เท่าไหร่เก้าร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันเท่าไหร่หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองครับผมเย็ดเค โอเค หนึ่งพันสี่สิบ บาทไม่ต้องเล่นแล้วนะถ้าเป็น หนึ่งพัน เดี๋ยวผมบอกถ้าเป็น หนึ่งพัน เล่นสี่สิบนะแต่ถ้าเป็น สองพัน เล่นแปดสิบมาครับผมแปดสิบ บาทไปเลยครับผมยาวๆโอ้โหบอกเลยวันนี้แม่งมาว่ะดวงแม่งบทจะได้ก็ได้อะเนาะ แล้วก็สูตรก็โอเคนะสูตรสูตรสูตรใช้ได้จริงนะผมว่าโอเคนะแต่สูตรเนี่ยสามารถใช้ได้กับตัวที่ผมเล่นตัวนี้เท่านั้นนะก็เป็นตัวไหนอยู่ในคอมเมนต์เนาะก็ อันนี้มันต้องบอกก่อนนะมัน sensitive นิดนึงตรงที่ว่ามันทำมาของตัวเนี้ย ถ้าเป็นของตัวอื่นมันก็จะมีของตัวเฉพาะเหมือนกันนะผมแนะนำเป็นว่าเล่นให้ตรงตัวแล้วกันนะผมไม่ขอแนะนำของใครแต่อันที่ผมมีก็มีแค่เท่านี้นะผมก็ให้ได้เท่านี้นะครับมีเพียงแค่เท่านี้มีให้แค่เท่านี้โอ้ยร้องเพลงอีกแล้วโอเคพันหก มันดีใจเหลือเกินโอเคแบบมารัวๆครับผมโอเค เพิ่มอีกทีผมจะเพิ่มตอน ห้าพัน เนาะตอน ห้าพัน นะผมก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสัก นิดหน่อยนะผมจะไม่เล่นเยอะนะผมก็อธิบาย ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเล่นขีดสุดของผมอยู่ที่ประมาณไม้ละสี่ร้อยตอนที่ หนึ่งหมื่น เนาะอันนี้คือขีดสุดของผมนะแต่ถ้าแบบวันไหนรู้สึกดวงดีจริงๆนะผมผมจะเล่นไม้แปดร้อยนะผมแล้วแต่วันแต่ผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอกผมไม่ค่อยเล่นผมไม่ค่อยเล่นหรอกโอ้โหโดดไปดิยันโดก็เอาดิมาขอหน่อยทอง ทองไหมไม่มีขอตัวอื่นก็ได้ขอตัวอื่นก็ได้ถ้าอ่างเปาเต็มล็อกก็จะดีซีก็จะดีก็จะสวยถ้าอ่างเปาเต็มล็อกแต่ไม่มาขออะไรก็ได้อาที่เต็มล็อกอะตอนเนี้ยแต่ถ้าประทัดก็ไม่ค่อยอยากได้แต่ถ้ามาก็เอาอะถ้ามาก็เอาโอ้โหผ่านไปสวยอยู่สวยอยู่จริงๆโอเคทองไหมล่ะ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 โอ้โหทองอันเดียว โอ้ my god โอ้แม่งทองอันเดียววะโอเคสวยมานี่มาสองแถวแม่งหมุนธรรมดาแตกเยอะกว่าอีกเยดโด โอเคมาอีกพันหกสี่สิบไม่ถึงปะวะเฮ้ยน่าจะถึงแล้วนะ ถึงห้าพันยังอะ โอ้โหไม่ถึงครับผมต้องปั่นต่อ <laughs> ต้องปั่นต่อต้องปั่นต่อต้องปั่นต่อโอ้โหไม่โดด อืมถ้าเข้าเมื่อกี้นะอืมแม่งเอ้ยได้ทองเส้นเดียว แม่งเกินไปเกินไปเกินไปมาอีกสองเส้นดิ เอาดิเอาเฉยเอาเรื่องว่ะโอเคมาพันหกโอเคมารอบนี้ผมปรับเป็นสองร้อยแล้วนะน่าจะถึงแล้วน่าจะเลยด้วยนะครับผมโอเค ปรับขึ้นเป็นสองร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเล่นตามได้แล้วก็ลดจากผมมาประมาณหนึ่งได้ประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครับผมลดประมาณครึ่งหนึ่งอย่างเนี้ยผมเล่นสอง สองร้อยผมเพื่อนๆก็เล่นสัก อ่าหนึ่งร้อยถ้าผมเล่นยี่สิบเพื่อนๆเล่นสักสิบก็ได้เหมือนกันนะอันนี้คือขีดสุดนะห้ามเกินนะขอร้องว่าอย่าเกินนี้ไม่งั้นมันจะมันจะโอเวอร์ไปหน่อยนะครับผมมันจะเยอะเกินไปมันมันมันจะแบบมันไม่ได้อดตาได้มันมันมันก็น้อยพอสมควรนะสำหรับวัวทองแต่มันมาไม้เดียวเนี่ยมันคุ้มนะต้องบอกไว้ก่อนมันมันเป็นเกมที่แบบเสียไปแบบสามสิบไม้อะได้ไม้เดียวคุ้มเลยอะไรแบบนี้นะครับผมในจำนวนเงินที่เรา ให้แต่ว่าเราต้องใส่ให้มันเหมาะสมกับเงินทุนเท่านั้นเองนะครับผมโอเค ขอสักไม้ big win แล้วจะไป ขอสักไม้แบบ big win แล้วจะไปอย่างพอใจแล้วจะไปอย่างพอใจโอเคหนึ่งเส้นก็เอาดิสองพัน ขอแบบหนึ่งเส้นมาดิหูสวยมาดิแบบนี้ก็สวยงามดิเย็ดโต โอเคกี่เส้นครับเนี่ยโอเคผมก็ แปดพันสี่เอาเป็นว่า เอาไงดีวะ เอาพอเลยไหม เอาไงดีวะโอเคพอดีกว่าเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมมาเล่นให้ดูว่าจะต้องทำอย่างไรแล้วก็คิดอะไรแบบไหนเล่นเวลาไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันก็มานี่เนี่ยแนะแนวแนวทางแล้วเพื่อนๆก็เอาลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันหรือผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ